แบ้แบ้ วันนี้สองจิ๋วก็จะมาดูแพะนะคะ ไหนแพะลูก <laughs> แบ้แบ้แบ้ เห็นไหม เออ แบ้ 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 แบ้แบ้แบ้ เห็นยัง เรียกมันเร็ว เรียกมันเร็ว แบ้แบ้เอ้ย แบ้แบ้เอ้ย โตอย่าไปใกล้นะลูกนะ ยืนอยู่ห่างๆ มันนะ โตอย่าไปใกล้มันนะ ยืนอยู่นั่นแหละค่ะ ยืนอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องไปใกล้ค่ะ ค่ะ เก่งค่ะ <laughs> อย่าไปโยนใส่ค่ะ <laughs> ไหน แบ้แบ้แบ้ โตก็จะเอาไม้ไปแหย่ ตาเห็นยัง เรียกมัน แบ้แบ้แบ้ กลัวไปแล้ว กลัวมันไปแล้วน่ะ เรียกมันเร็ว แบ้แบ้แบ้ โตเอาไม้ไปไล่มันทำไมล่ะลูก น้องดูอยู่ เดี๋ยวมันก็มา แบ้แบ้แบ้ เรียกมันเร็ว ตาเรียกแล้วลูก แบ้แบ้แบ้ แบ้แบ้แบ้ <laughs> โตเดินดีๆ เดินดีๆ ลูก เดินดีๆ มันจะโดนหัวตัวเอง อย่าโยนค่ะ ไม่โยน เอาใบไม้ให้มันกิน อย่าไปโยนค่ะ โจน โจน น่ะ ตัวเล็กมาแล้ว มันจะโดนหัวตัวเล็ก <laughs> บอกไม่ฟัง จะโยนอย่างเดียว ระวังหนามนะคะ หนามค่ะ หนาม จะจับลูก จุนจุนไม่ไปทางโน้น เดี๋ยวมันมาแล้ว มันมาแล้ว เยอะไหมตะ เยอะไหม แบ้แบ้แบ้ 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 จูนอย่าไปทางนู้นลูก มาทางนี้ค่ะ น้องอยู่นี่ลูก นะมันมาหาน้องแล้ว ตัวเล็กมาแล้ว ตัวเล็กมาแล้ว นี่ตัวเล็กกันมาแล้วนะตัวเล็กกันมาแล้ว ช้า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 ๆ ตัวเล็กกันมาแล้ว เอาหญ้าให้ตัวเล็กอย่าไปโยนค่ะเดี๋ยวมันโดนหัวปุ๊ก มันกวนไปแล้วน้องไม่เห็นเลยเห็นไหมน่ะ ไปไล่มันก็ไปสิลูก อย่าไปไล่มันค่ะ ตัวออกมา <laughs> กินไหมมันกินไหม กินเหรอ กินไหมลูก เดี๋ยวมันโดนหัวตัวเองปุ๊กโอ้ยบอกก็ไม่ฟังเด้ มันจะโดนหัวตัวเองปุ๊กค่ะ มันวิ่งหนีเห็นไหมนะ ให้น้องดูอย่าไปไล่ค่ะ จุนจุน น้องดูอยู่น่ะ <laughs> จุนจุนก็ไล่อย่างเดียวเลย ตาเห็นไหมลูก มีห่าน มีเป็ดค่ะ มีไก่ มีไก่งวง <laughs> ไหน <laughs> ก้อนใหญ่เกินโอ้ย นี่ก็หาก้อนหินอย่างเดียว นะ จะปูใส่หัวตัวเองค่ะ จุนจุน มันโดนมันแล้วเจ็บไปนะ ไก่งวงมันร้องไง อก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  จะไปไล่มันสิลูก น้องนั่งดูอยู่ ไก่งวงฮะ กลับ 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 ร้องแล้ว ตะนั่งมองเลย ไม่ฟังเลยจุนจุน มันจะโดนหัวปูค่ะ อุ๊ย นั่งลงกับน้องเร็ว นั่งลง น้องดูอยู่เห็นไหมน่ะ น้องดูอยู่อะ แล้วจะไล่ทำไมล่ะลูก น้องดูอยู่ มากินเยอะๆ ให้น้องดูค่ะ น้องนั่งดูอยู่ จุนโตะไม่ต้องไปไล่มัน ตัวเล็กนะ ตัวเล็กมันจะมาหาจุนโตะแล้วนะ เรียกมันมาเร็ว แบะ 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 <laughs> ตะชอบ แบะ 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 เรียกแล้วลูก ตาเรียกเร็ว แบะ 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 จุนจุนก็จะไล่อย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ยอม อก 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 เรียกแล้ว ไก่งวง อก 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 พอแล้วลูก อย่าเอาไปไล่มัน ให้น้องดู เดี๋ยวเสี้ยนทิ่มมือนะ เฮ้ย บอกไม่ฟังหรอกค่ะ จะไล่อย่างเดียวเลยค่ะ